สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูคำหรือประโยคง่ายๆนะคะ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนาะโอเคค่ะ ประโยคแรกค่ะ ลองทายดูซิว่า ฉันมีไข้ตัวร้อนในภาษาเยอรมันมีชื่อว่าอะไรเอ่ย ฉันมีไข้ ฉันตัวร้อนในภาษาเยอรมันคือ อือหือ Ich habe Fieber นะคะ Ich habe ฉันมีนะคะ Fieber แปลว่าตัวร้อนหรือเป็นไข้นั่นเอง โอเคคำต่อไปค่ะ ประโยคต่อไป ฉันมีลูกหนึ่งคน ในภาษาเยอรมันมีชื่อว่าอะไรคะ ฉันมีลูกหนึ่งคน ลองทายดูสิ ฉันมีลูกหนึ่งคน อือฮึ Sehr gut. Ich habe ein Kind. Ich habe ein Kind นะคะ Ich แปลว่าฉัน habe แปลว่ามี Ich จะต้องลงท้ายด้วยเออทันทีนะคะ แล้วก็หนึ่งคนคือ ein แล้วก็เด็กคือ Kind นั่นเอง โอเค เราไปดูประโยคต่อไปค่ะ ฉันมีลูกสาวหนึ่งคน อือหือฉันมีคือ ich habe ลูกสาวเป็นเพศดี เราต้องออกเสียงเป็น eine Tochter นะคะ ถ้าลูกสาวเป็นเพศดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็น eine Tochter นั่นเอง Ich habe eine Tochter ลูกสาวเป็นเพศหญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นดี ตรงนี้เลยเป็น eine เนาะ โอเค เราไปดูประโยคต่อไปกันบ้างค่ะ ฉันมีลูกชายหนึ่งคน ทุกคนลองทายดูสิ เป็น eine ein หรือว่า einen อือฮึ Sehr gut. Ich habe einen นะคะ เพราะว่าอะไร ตรงนี้เป็นประธานกริยา และก็ตรงนี้เป็นกรรมนั่นเอง กรรม Akkusativ ทำไมเราถึงรู้ว่ามันเป็นกรรม Akkusativ ก็เพราะว่าคำว่า habe ต้องการ Akkusativ นั่นก็คือหลังของเขาจะต้องเป็น Akkusativ หรือกรรมตรงนั่นเอง ถ้า Sohn เป็นเพศชายเป็น der ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ der ถ้าเป็นตำแหน่งที่ 3 หรือว่าเป็น Akkusativ จะต้องเปลี่ยนเป็น den เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์คือ an เป็นสัญลักษณ์ของ Akkusativ นะคะอ่ะพร้อมกันค่ะ Ich habe einen Sohn อีกรอบค่ะ Ich habe einen Sohn. Sehr gut.
ประโยคต่อไปค่ะ ฉันไม่มีอะไรเลย <laughs> ฉันไม่มีอะไรเลย ในภาษาเยอรมันพูดว่ายังไงเอ่ย อือฮึ Ich habe nichts เราสามารถใช้ เลยก็ได้นะคะ nichts นะคะ Ich habe ลงท้ายด้วยเอเนาะ Ich habe nichts ถ้ามันมี s นะคะ แปลว่าเลยนะคะ nichts เลยเนาะ โอเค ฉันไม่รู้อะไรเลย ในภาษาเยอรมันเขาพูดว่ายังไงเอ่ย อือฮึ Sehr gut. Ich habe keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung. อือฮึทำไมเป็น A คะ ลองถามตัวเองดูสิ ทำไมตรงนี้เป็น A อือหือก็เพราะว่าลงท้ายด้วย ung เป็นเพศ d 100%เลยเนาะ อะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วย ung เป็นเพศ d ตรงนี้ kein นะคะ ก็เลยต้องมีการเติมผันนั่นเอง สังเกตดูค่ะ ผันตอนไหน ตอนที่ตรงนี้เป็นเขียนตัวเล็กนะคะ ตรงนี้เขียนตัวใหญ่ เห็นไหมคะ อันนี้คือคำนามเนาะ อันนี้คือ article ของเขานะคะ นั่นก็คือเราก็เลยต้องมีการเติม a นั่นก็คือมาจากคำว่า die นั่นเอง ฉันไม่มีเวลา ในภาษาเยอรมันมีชื่อว่าอะไรเอ่ย ฉันไม่มีเวลา Sehr gut. Ich habe keine Zeit. Ich habe keine Zeit. อือฮึทำไมตรงนี้เป็น keine ทำไมเติม a การที่เราท่อง der die das ก็เป็นผลที่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้จริงๆ นั่นก็คือเราจะดูการผันนั่นเอง ตรงนี้คือ accusative ใช่ไหมคะ accusative ของ die ก็คือ die เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคำนี้คือ die Zeit นั่นเอง Ich habe keine Zeit หมายความว่าฉันไม่มีเวลานะคะ โอเค ประโยคต่อไปค่ะ ฉันไม่มีรถไปรับเธอหรอก <laughs> ฉันไม่มีรถในภาษาเยอรมันมีชื่อว่า อือฮึ Sehr gut. Ich habe kein Auto. Ich habe kein Auto.
Sehr gut. Ich habe kein Auto. Kein แปลว่าไม่นะคะ แล้วตอนไหนที่ใช้ kein ก็ตอนที่เราใช้คำข้างหลังเป็นตัวอักษรตัวใหญ่นั่นก็คือข้างหลังต้องเป็นคำนามนะคะทำไมใช้ kein ไม่ keine ก็เพราะว่า Auto เป็นเพศ das นะคะ ลงท้ายด้วย o เป็นเพศ das นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเพศ das เราเติม kein ตรงนี้จะไม่ใช่ keine เนาะ เพราะตรงนี้จะเป็น kein เฉยๆ ถ้าตัวไหนเป็น das จะเปลี่ยนเป็น kein หรือ ein เท่านั้นนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ อันนั้นฉันมีแล้ว อันนั้นอะฉันมีแล้ว ฉันมีอันนั้นแล้วก็ได้ค่ะ เราจะพูดว่ายังไง อือฮึ Sehr gut. Ich habe das schon. Ich habe das schon. Das ตัว s ใส่ s ด้วยนะคะ Ich habe das schon นะคะ ก็คือฉันมีแล้ว Ich แปลว่าฉัน habe แปลว่ามี das คือสิ่งนั้น แล้วก็ schon ก็คือแปลว่าแล้วนั่นเองนะคะ Ich habe das schon. ฉันมีนัดค่ะ อือฮึ Sehr gut. Ich habe einen Termin. Ich habe einen Termin. Termin แปลว่านัด นัดเป็นเพศไหนคะ นัดคือเพศอะไร Termin คือเพศ der ทำไมเป็นเพศ der คะ ก็เพราะว่าตำแหน่งที่ 3 ที่ใช้กับ accusative เนาะ มันคือตัวนี้นะคะเป็น accusative เพราะว่า haben ต้องการ accusative อยู่ข้างหลังนะคะ haben จะมีการกำกับไว้เลยว่าฉันต้องการ accusative นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องใช้กับจาก der ก็จะกลายเป็น den เราก็จะจับตัว an ตรงนี้มาเติมตรงที่ I นะคะ อันนี้เป็น I อันนี้คือราก รากคือ I ข้างหลังเป็นการเชื่อมนะคะ ก็คือการผันนั่นเอง Ich habe einen Termin. ฉันไม่มีที่อยู่ ฉันไม่มีที่อาศัยอยู่ ฉันต้องหาที่อาศัยอยู่ตอนนี้ อือฮึ Sehr gut. Ich habe keine Wohnung. Ich habe keine Wohnung. ลงท้ายด้วย ung นะคะ เป็นเพศ die เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยเติม a ถ้าคำไหนก็ตามที่เป็นเพศ die ตรงนี้จะเติม a นะคะ เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของ die Wohnung นั่นเอง Kein แปลว่าไม่ kein ทำไมอยู่ตรงนี้ ก็เพราะว่าคำที่อยู่ข้างหลังเป็นคำนาม หรือเขียนตัวอักษรตัวแรกเป็นตัวใหญ่นั่นเองนะคะ ฉันมีอารมณ์ฉันอยากไปนะคะ ความหมายก็คือฉันอยากจะไป ฉันอยากจะกิน ฉันอยากจะนอน ฉันอยากจะไปเที่ยวนะคะ ฉันอยากจะคือ Ich habe Lust นะคะ ฉันอยากจะไปกินข้าวร้านอาหารจังเลยนะคะ นั่นก็คือ Ich habe Lust Lust แปลว่าอารมณ์นะคะ เราไม่เจาะจง เพราะฉะนั้นเราจะไม่มี article นะคะ Lust ออกเสียง st ด้วยนะคะ Ich habe Lust เนาะ โอเค อือฮึฉันไม่มีอารมณ์จะทำอะไรเลย อือฮึ Ja. Ich habe keine Lust. Ich habe keine Lust. อีกรอบค่ะ Ich habe keine Lust. อือฮึคำถามมีอยู่ว่า Lust เป็นเพศไหนคะ Lust อารมณ์เป็นเพศไหน Sehr gut เป็นเพศดีนะคะ นี่ค่ะ คายเป็นรากนะคะ แต่ว่าอันที่ห้อยมาจะมีสัญลักษณ์บอกว่าฉันเป็นดีนะเธอ เพราะฉะนั้น Lust เป็นเพศดี จำ der die das ไม่ได้เราจะดูตรงนี้นะคะ Ich habe keine Lust นั่นเอง อือฮึ อย่าฉันมีน้องหมาหนึ่งตัว ฉันมีน้องหมาหนึ่งตัว ในภาษาเยอรมันมีชื่อว่าอะไรเอ่ย Ja, genau. น้องหมาเป็นเพศไหนคะ Hund แปลว่าน้องหมา Hund ออกเสียง t ด้วยนะคะ ทำเหมือนตัว s ค่ะ แต่ทำสั้นๆ s มันจะออกเสียงเป็นแบบนี้เนาะ นะคะ แต่ถ้าลงท้ายแบบนี้เราจะทำเป็นตัว t นะคะ นั่นก็คือ t Hund นะคะ โอเค น้องหมาเป็นเพศไหน อือฮึ sehr gut. น้องหมาของเรานะคะเป็นเพศ der เป็นสัญลักษณ์ของ der เพราะว่า haben ต้องการ accusative ตรงนี้เลยเป็นจาก der ก็จะกลายเป็น den เราก็เลยจะจับตัว en ตรงนี้นะคะมาเติมตรงนี้ Ich habe einen Hund ฉันมีน้องหมาหนึ่งตัวนะคะ ฉันมีไอเดีย ฉันคิดออกแล้วนั่นเอง หรือถ้าประโยคง่ายๆก็